สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเข้าสู่ประเด็นในเรื่องของการแบ่งระดับภาษานะครับ ก่อนหน้านี้ทุกคนก็ทราบกันแล้วว่า ภาษามีความสำคัญอย่างไรนะครับ ใน คลาสนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันว่าภาษานะครับ สามารถแบ่งออกมาเป็นระดับ เพื่อที่จะนำมาใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลนั่นเองนะครับ การแบ่งระดับภาษาสามารถแบ่งออกไปเป็น2 section ใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือภาษาทางการ หรือภาษาเขียน และภาษาที่ไม่เป็นทางการหรือภาษาพูดนั่นเองนะครับ ใน2 section ใหญ่ ๆ นี้นะครับ สามารถที่จะแบ่งภาษาออกมาเป็นระดับย่อยๆ ได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน 1 ครับ ภาษาพิธีการนะครับ เป็นขั้นตอนแบบแผน งานพระราชพิธีสำคัญ งานระดับ ภาษาการประชุมนะครับ มักจะเป็นการส่งสารฝ่ายเดียว 2 ทางการ ภาษาในงานเขียนนะครับ เป็นภาษาทางราชการหรือภาษาที่เราใช้ในการเขียนหนังสือราชการนะครับ 3. ภาษากึ่งทางการ เป็นภาษาพูด ภาษาเขียนปะปนกันไป นิยมเขียนคำขวัญบรรยายในห้องเรียน ภาษาข่าวหรือบทความทั่วไปนะครับ 4. ภาษาสนทนา ใช้กับบุคคลที่เราไม่ได้สนิทสนมกันมากนะครับ เช่นคนที่เราเพิ่งรู้จัก เพื่อนที่เราไม่สนิทนะครับ ใช้ภาษาด้วยถ้อยคำสุภาพไม่เป็นการส่วนตัว 5. ภาษากันเอง เป็นภาษาปากนะครับ พูดคุยสนทนากับครอบครัวเพื่อนนะครับ อาจจะใช้ภาษาถิ่น หรือภาษาวัยรุ่นนะครับ หลังจากนี้ครูก็จะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะครับ